คันนี้เป็น Leader G Upgrade GR Sport และที่สำคัญเห็นไหมคะ แต่งเต็มแบบนี้ไฟหน้าชุดแต่งด้านหน้าโลโก้แก้วหน้าหลัง จัดแพ็กเกจสุดประหยัดให้กับลูกค้าเลย คันนี้บวกยอดจัดแค่ 30,000 ก็แต่งได้หน้าตาแบบนี้แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่อยากจัดเยอะอยากได้แค่แต่งหน้าเต็ม สามารถจัดได้เลยเพราะคันนี้ไม่มีฝาท้ายไฟฟ้าค่ะอ่ะ มาดูกันนะคะ ตัวข้างหน้านี่ที่เราอัปเกรดให้ลูกค้าเซ็ตชุดแต่งที่ลูกค้าเห็นทำหลังคาดำค่ะ หลังคาดำจากโชว์รูมนะคะ และเวลาจดทะเบียนเรามีการระบุขาวดำให้ตรงกฎหมายขนส่งเรียบร้อยนะคะโลโก้ Fortuner ด้านหน้าสีเงาเบิกของแท้จากศูนย์โตโยต้าค่ะ โลโก้แก้วด้านหน้านะคะ ตัวนี้อัปเกรดจากโลโก้โครเมียม เป็นโลโก้แก้วของแท้โตโยต้าเงาเงาแบบนี้มีขอบของแท้แน่นอน ไม่รู้เดี๋ยวดาวพาดูวิธีดูของแท้ ของดาวจัดเต็มในเรื่องของแท้แน่นอนค่ะ ไฟหน้าก้างปลาค่ะ อัปเกรดจากไฟหน้า Leader เป็นไฟหน้า Legender นะครอบไฟตัดหมอก GR แบบเขี้ยวดำค่ะ แล้วก็ชุดแต่งสเกิร์ตหน้าสีดำนะคะ สไตล์นี้ขายดีค่ะ เพราะว่าดูแนวคุมโทนดุดุดำขาวนะคะ ในส่วนของด้านข้างมาดูกันเลยค่ะ ยกชุดมาหมดเลยนะคะ ในเรื่องของตัวล้ออัปเกรดจาก 18 เป็น 20 นะคะ ตัวนี้เต็มซุ้มไม่ล้นแล้วก็เท่นะคะ มาด้วยล้อแม็กซิ่งสไตล์ดูไบเป็นวิกเตอร์ขนาด 20 อันนี้เท่หล่อล้อวายก้านยกนะคะล้อวายก้านยกนะคะ มาด้วยครอบคาลิเปอร์เบรกนะคะ สีแดงสไตล์ GR น็อตล้อนะคะ เลือกลายได้ ล้อสวยล้อซิ่งแล้วนะคะ ต้องใส่ยาง เป็นยาง Lancrosser นะคะ มาจากดิสติไทนะคะ ก็คือยางดิสตินั่นเอง ซึ่งตัวนี้จะเป็นสไตล์สายลุยพร้อมลุยทุกสภาวะท้องถนนนะคะ ตัวนี้สามารถพิจารณาได้สายซิ่งสายลุยจะใส่กับ Fortuner ก็เท่แบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างถัดมานะคะ ก็จะเป็นมือจับดำค่ะ ตัวนี้อัปเกรดจากมือจับโครเมียมเป็นมือจับดำคุมโทนค่ะ แล้วก็ตัวกันสาดค่ะ ติดตั้งเป็นของแท้ งานแท้เบิกศูนย์ของแท้โตโยต้าทั้งนั้นเลยค่ะ คันนี้ที่เห็นด้านหน้านี้นะคะ มาส่วนของด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายตัวนี้นะคะ นี่เลยอัปเกรดเพิ่มเติมก็จะเป็นโลโก้แก้วของแท้โตโยต้านะคะท่านใดที่กังวลว่าแท้ไม่แท้เดี๋ยวเราพาดูวิธีนะคะ มีวิธีดูอยู่ แต่ต้องดูหน้างานถึงจะเห็นได้ชัดนะคะ แต่ว่าถ้าดูเบื้องต้นก็คือขอบจะเป็นสีดำๆนะคะคาดเอวท้ายใช้อันเดิม และมีการติดตั้งสครับเพลทท้ายนะคะ โลโก้ Fortuner ดำตัวหนังสือ GR Sport สีแดง diffuser ท้ายค่ะ ตัวนี้มาครบเซตเลย ชุดแต่ง GR Sport หน้าหลัง คันนี้นะคะ ลูกค้ามีการซื้อเพิ่มเติมในเรื่องของฝาท้ายไฟฟ้า เพราะฉะนั้นบวก 30,000 แล้วก็สามารถแยกจ่ายได้จะทำให้ยอดจ่ายของเราไม่เยอะจนเกินไป แล้วก็จะทำให้ค่าผ่อนของเราลดลง ในเรื่องของดอกเบี้ยนะคะ ตอนนี้เป็นดอกเบี้ยเดือนมิถุนายน ซึ่งมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย ดาว 25%ผ่อน 6 ปี ดอกเบี้ย 1.6 ผ่อน 7 ปี ดอกเบี้ย 2.0 นะคะ และตอนนี้นะคะเรามีแคมเปญโปรโมชั่นของ Festival นะคะ ถ้าลูกค้าจับจองเป็นเจ้าของวันนี้ สามารถหมุนวงล้อนะคะลุ้นชิงโชค และรางวัลที่ลูกค้าได้มีให้เลือกหลากหลายแบบมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแลกเทิร์นรถเก่าลดดอกเบี้ย หรือว่าส่วนลดก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่สนใจสามารถจับจองเป็นเจ้าของตั้งแต่วันนี้ได้เลยนะคะ คันนี้นะคะบวกยอดจัด 30,000 นะคะ เป็นแพ็กเกจสไตล์ประหยัด ลูกค้าสามารถ request มาได้ตั้งงบในสไตล์ที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ แล้วก็ แนะนำดาวน์เริ่มต้น 15%นะคะ ผ่อนได้ยาว 96 งวด หรือ 84 งวดจัดได้เลย หรืออยากได้ในตามสไตล์ที่ลูกค้าต้องการสามารถโทรสอบถามดาวได้นะคะ ต่างจังหวัดซื้อได้นะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นบริการแล้วก็เซ็นที่บ้านได้เลย เบอร์โทรที่ให้ไว้ด้านล่าง add ไลน์ได้เลย แล้วก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดดาวได้เลยค่ะ